เล่ม2อารัมภบทฉันได้รับคำเชิญให้เข้าร่วมพิธีมอบรางวัล วันหนึ่งฉันโคโกซากะถูกเคลื่อนย้ายไปยังอีกโลกหนึ่งอย่างกระทันหัน ด้วยความช่วยเหลือของทักษะการโกงเช่น การสร้าง และความชำนาญ ฉันสามารถทำให้ชีวิตของฉันในฐานะนักผจญภัยเป็นรูปเป็นร่างได้เมื่อมีเหตุการณ์สำคัญเกิดขึ้น มังกรดำแห่งการทำลายล้างสุดขีด มังกรดำที่ขับไล่อารยธรรมโบราณของโลกนี้ให้สูญพันธุ์เมื่อ 4,000 ปีก่อนได้กลับมามีชีวิตอีกครั้ง ขอบคุณความช่วยเหลือของไอริสนักผจญภัยหญิงแห่งเผ่ามังกรและสปิริตริงที่มิเลียมอบความไว้วางใจให้ฉันฉันสามารถเอาชนะมังกรดำได้ในการต่อสู้แห่งชีวิตและความตาย ความเสียหายต่อเมืองยังคงเหลือศูนย์แอละมันก็จบลงอย่างมีความสุขโดยไม่มีข้อตำหนิใดๆ ฉันดีใจจริงๆ 10 วันผ่านไปนับตั้งแต่งานเลี้ยงแห่งชัยชนะ แต่เมืองออนเนนก็สงบสุขอย่างสมบูรณ์และผู้คนก็กลับไปสู่วิถีชีวิตแบบเดิมอย่างสมบูรณ์ สำหรับฉันทุกวันนี้ฉันได้สำรวจภูเขาทางตะวันตกของเมือง เพื่อรวบรวมวัตถุดิบสำหรับ Creation ชีวิตแห่งการรวมตัวแบบสบายๆชีวิตของนักผจญภัยที่ไร้กังวล ในเมืองนี้บางครั้งฉันถูกเรียกว่าผู้พิชิตมังกร แต่พูดตามตรงฉันไม่ชอบความรุนแรง ความสงบคือสิ่งที่ดีที่สุด โคฉันเห็นกลุ่มหญ้านาวอยู่ตรงนั้นเราควรทำอย่างไร แน่นอนฉันจะรวบรวมมันเป็นวัตถุดิบที่ดีสำหรับ Health Potion นอกจากฉันแล้วยังมีอีกคนหนึ่งร่วมเดินทางร่วมกับฉันในการสำรวจครั้งนี้ด้วย ไอริสโนตฟาฟเนีย หญิงชาวมังกรเธอมีรูปลักษณ์ที่สวยงามมากผมของเธอยาวสีแดงรวบด้วยริบบิ้นสีเหลืองเมื่อรวมกันแล้วดูเหมือนเป็นสีของพระอาทิตย์ตก ดวงตาของเธอเป็นสีแดงเข้มที่สวยงาม เปล่งประกายราวกับเต็มไปด้วยอัญมณีที่หลอมละลาย แม้ว่าเธอจะนิสัยซุ่มซ่ามแต่เธอก็จริงจังกับจิตใจมากและความรู้และประสบการณ์ของเธอในฐานะนักผจญภัยระดับ A ก็มีความน่าเชื่อถือมาก เมื่อพูดถึงการต่อสู้เราก็เข้ากันได้อย่างประหลาดและโดยส่วนตัวแล้วฉันรู้สึกราวกับว่าเราต่อสู้ด้วยกันมาหลายปีแล้ว แต่ในความเป็นจริงแล้วเราเพิ่งพบกันได้ไม่ถึงเดือนเท่านั้น เราสองคนเดินผ่านภูเขาและในที่สุดก็มาถึงกลุ่มหญ้านาว ไปเก็บของกันเถอะ ขอมาจะเดินดูรอบๆ ตกลงฉันจะปล่อยให้คุณทำมัน ฉันคุกเข่าลงบนพื้นและเอื้อมมือไปหาหญ้า เมื่อฉันคิดว่าจะใส่มันลงใน item box วงกลมเวทมนต์เล็กๆก็ปรากฏขึ้นบนพื้น หญ้านาวถูกห่อหุ้มด้วยแสงสีทองและถูกดูดเข้าไปในวงกลมเวทมนต์ ฉันทำซ้ำขั้นตอนนี้ซ้ำแล้วซ้ำอีก และในเวลาประมาณ 5 นาทีฉันมีหญ้านาว 300 มัดอยู่ในความครอบครอง วุยทำได้ดีมากคู ไอริสกลับมาจากการสำรวจของเธอในขณะที่ฉันกำลังเก็บของสะสมเสร็จ ดูเหมือนนะว่ามีเห็ดเปียกจำนวนมากเจริญเติบโตอยู่ใกล้น้ำทางโน้น เอาละไปที่นั่นกันเถอะ ขอบคุณที่ช่วยฉัน ไม่มีปัญหา มันคือสิ่งที่ฉันชอบทำ ไอริสทำงานร่วมกับฉันมาระยะหนึ่งแล้ว มันเกือบจะเหมือนกับว่าเราอยู่ในงานปาร์ตี้ ฉันคิดว่าเราควรยื่นรายงานอย่างเป็นทางการกับ Adventurers Guild เมื่อคุณสร้างปาร์ตี้คุณจะได้รับมอบหมายอันดับปาร์ตี้แยกจากอันดับนักผจญภัยของคุณ และคุณจะคุ้นเคยกับคำขอที่ตรงกับอันดับของคุณ นอกจากนี้คุณยังสามารถรับผลประโยชน์ต่างๆ เช่นค่าชดเชยการบาดเจ็บและสัญญาที่อยู่อาศัย ดังนั้นขณะที่เราเดินไปตามเส้นทางบนภูเขา ฉันแนะนำให้เราจัดงานปาร์ตี้ซึ่งไอริสตอบอย่างเสียใจว่า ฉันไม่แน่ใจว่าจะทำงานร่วมกับโคได้ ฉันก็ยินดีที่จะได้ร่วมงานปาร์ตี้กับโคเหมือนกัน แต่ตามระบบของกิลด์คุณไม่สามารถจัดตั้งปาร์ตี้ได้หากสมาชิกมีนักผจญภัยแยกกันมากกว่า 3 ระดับเห็นได้ชัดว่าเหตุผลก็คือความแตกต่างในความสามารถจะมากเกินไป นักผจญภัยอันดับของฉันคือ D และอันดับของไอริสคือ A ลำดับของอันดับคือ D C B และ A ดังนั้นจึงห่างกัน 3 อันดับพอดี และการจะเลื่อนจากอันดับ D ไปสู่อันดับ C คุณต้องสอบในเมืองหลวง ไม่จำเป็นต้องรีบร้อนคำเชิญอาจจะมาจากกิลด์นักผจญภัยในเมืองหลวงเร็วๆนี้และฉันคิดว่าคุณควรสอบในขณะที่คุณอยู่ที่นั่น คำเชิญ โอ้คุณหมายถึงอันนั้นเหรอ เมื่อพูดถึงเรื่องนั้นมิเลียก็พูดถึงเรื่องนี้มาสักพักแล้ว เมื่อเธอรายงานความพ่ายแพ้ของมังกรดำไปยังสำนักงานใหญ่ของกิลด์นักผจญภัย พวกเขาก็ตัดสินใจจัดพิธีมอบรางวัลใหญ่ในเมืองหลวง ฉันคิดว่าเป็นไปได้ที่โคจะได้รับการยกเว้นจากการสอบโดยพิจารณาจากความสำเร็จของคุณ ท้ายที่สุดแล้วคุณคือฮีโร่ที่ช่วยกอบกู้เมืองทั้งเมือง ยังไงก็ตามเมื่อถึงเวลานั้นเรามาจัดปาร์ตี้อย่างเป็นทางการกันเถอะ คุณจะร่วมทีมกับฉันไหม แน่นอน เราเป็นเพื่อนที่ต่อสู้กับมังกรดำด้วยกัน ขอบคุณพระเจ้า ฉันสงสัยว่าฉันจะทำอย่างไรถ้าคุณทิ้งฉันไว้ที่นี่ ไอริสพูดติดตลกและใช้มือขวาปัดผมสีแดงยาวของเธอ ฉันมองเห็นต้นคอสีขาวบางๆของเธอได้ ฉันรู้สึกเขินอายบ้างจึงหันไปมองอีกด้าน มีบางอย่างที่ดึงดูดความสนใจของฉัน ฉันจึงหยุดชั่วคราว ครูมีอะไรผิดปกติ มันเป็นปีศาจไม่ใช่เหรอ มีเงาเล็กๆหลายเงาลอยอยู่ด้านหลังต้นไม้ห่างจากเส้นทางภูเขาเล็กน้อยพวกเขาค่อยๆเข้ามาหาเรา เราไม่ควรระวังพวกเขาเหรอ ใช้ได้ พวกมันเป็นเพียงเห็ดบินตามชื่อของมันพวกเขาไม่ได้ทำอันตรายใดๆอย่างแท้จริง หา ชื่อนี้ฟังดูเหมือนเป็นเรื่องตลก แต่ฉันเปิดใช้งาน การประเมิน เห็ดบิน เห็ดที่มีพรแห่งสายลมมันบินไปในอากาศโดยหมุนร่มด้วยความเร็วสูงและวิ่งหนีไปเมื่อเข้าใกล้ ระวังเมื่อคุณกัดมันเพราะร่างกายของคุณจะลอยได้ ร่างกายลอยเมื่อคุณกัดมัน เป็นเห็ดที่แปลกชอนิดหนึ่ง อย่างไรก็ตามมันอาจเป็นวัตถุดิบสำหรับการสร้างสรรค์ ดังนั้นเรามารวบรวมมันกันดีกว่า ขณะที่ฉันก้าวแรกเห็ดบินอาจสัมผัสได้ถึงการมีอยู่ของฉัน ก็เริ่มเคลื่อนตัวลึกเข้าไปในป่า ฉันควรทำยังไงดีครู ฉันควรจะอ้อมไปอีกฝั่งและปิดกั้นเส้นทางหลบหนีของพวกเขาดีไหม ไม่ต้องกังวลมันไม่ยากขนาดนั้นฉันจะกลับมาอีกสักครู่ ตอนนี้ฉันสวมโค้ทเฟนรี เอฟเฟกต์อย่างหนึ่งที่โค้ทนี้มีคือการเปิดใช้งาน Godspeed Blessing X การใช้พลังงานเวทมนต์คือ 10,000 MP ต่อวินาทีนี่เทียบเท่ากับการใช้พลังเวทมนต์ของนักเวทโดยเฉลี่ย 100 คนใน 1 วินาที แม้ว่าการใช้พลังงานเวทมนต์จะไม่ธรรมดา แต่ผลกระทบก็มีมหาศาล ฉันวิ่งผ่านต้นไม้ด้วยความเร็วสูงเป็นพิเศษและสามารถไล่ตามเห็ดบินได้ในทันที ฉันเอื้อมมือออกไปหาเห็ดกระโดดและเก็บไว้ใน item box ทีละตัว รวมเป็น 56 คน ฉันใช้เวลาประมาณ 2 วินาทีเพื่อมาถึงจุดนี้ ฉันปิดการใช้งานน้อยกว่า Godspeed Blessing EX มากกว่าแล้วกลับมาที่ไอริส ฉันเก็บของเสร็จแล้ว เช่นเคยมันน่าทึ่งมากที่คุณไปได้เร็วขนาดนี้ ฉันมองไม่เห็นอะไรเลย ขอบคุณสำหรับเสื้อคลุมเฟนรี ฉันตอบและมุ่งหน้ากลับไปที่ริมน้ำซึ่งมีเห็ดเปียกกำลังเติบโต เห็ดสีน้ำตาลเติบโตที่นี่และที่นั่นตามลำธารบนภูเขาอันเงียบสงบ เห็ดมีจำนวนค่อนข้างมาก ดวงอาทิตย์เริ่มตกเมื่อเราสองคนรวบรวมและเก็บ wet mushroom ทั้งหมดไว้ใน item box เราควรกลับไปที่ออนเนนตอนนี้เลยไหม ฉันเห็นด้วย เราไม่ต้องการที่จะอยู่ในที่โล่ง คืนนี้คุณอยากกินอะไร เนื้อฉันคิดว่าเราแวะที่กิลด์นักผจญภัยก่อนได้ไหม แน่นอนฉันไม่รังเกียจคุณมีอะไรจะทำอย่างไร ฉันอยากจะถามมิเลียเกี่ยวกับพิธีมอบรางวัลในเมืองหลวง ฉันอยากรู้ว่าจะจัดขึ้นเมื่อไหร่ ใช่ยอยอ มันค่อนข้างไกลไปยังเมืองหลวงดังนั้นเราจำเป็นต้องเตรียมการบางอย่าง ขณะที่ฉันกับไอริสคุยกันเราก็ลงจากภูเขาและไปตามถนนในเมืองเพื่อไปยังอูเนน เราเข้าไปในเมืองผ่านทางประตูทิศเหนือและมุ่งหน้าไปยัง Adventurers Guild ซึ่งชาวเมืองเข้ามาหาเราหลายครั้ง คุณคือโคซังใช่ไหม ฉันเป็นแฟนตัวยงของคุณ กรุณาจับมือฉันด้วย ฉันอยากเป็นนักผจญภัยเหมือนคุณ คุณจะรับฉันเป็นเด็กฝึกงานของคุณหรือไม่ Dragon Slayer ซานโปรดมาที่ร้านของฉันเพื่อดื่มสักครั้ง ฉันจะให้บริการคุณ หลังจากเอาชนะมังกรดำได้ฉันก็ได้รับการปฏิบัติราวกับเป็นวีรบุรุษ ฉันคิดว่ามันเป็นเรื่องปกติที่ฉันจะช่วยเมืองนี้ให้พ้นจากอันตราย แต่ก็มีข่าวลือว่าถ้าคุณมี Dragon Slayer ตบหัวคุณคุณจะเติบโตขึ้นเป็นเด็กเข้มแข็ง ฉันจวนจะบูชาเป็นพระเจ้าแล้ว แน่นอนว่าฉันเป็นเพียงมนุษย์ดังนั้นการบูชาฉันจะไม่ได้รับพรใดๆเลย เมื่อฉันมาถึง Adventurers Guild และเข้าไปในล็อบบี้หลักฉันพบมิเลียยืนอยู่ที่โต๊ะต้อนรับแห่งหนึ่ง จากรูปลักษณ์ภายนอกของเธอเพียงลำพัง เธอดูเหมือนพนักงานต้อนรับที่น่ารักอีกคนเลย แต่ในความเป็นจริงแล้วเธอเป็นสมาชิกชั้นยอดที่ถูกส่งมาจากเมืองหลวง และทำหน้าที่เป็นผู้ช่วยผู้จัดการสาขาของ Adventurers Guild Onnen Branch เธอคอยดูแลฉันตั้งแต่ฉันมาที่เมืองนี้ครั้งแรก สวัสดีตอนเย็น โคซังไอริสซัง มิเลียทักทายเราด้วยรอยยิ้มที่สดใสเช่นเคย เป็นช่วงเวลาที่ดีทั้งคู่จริงๆ แล้วฉันมีบางอย่างจะให้นาย กรุณารอสักครู่ นั่นคือคำเชิญจากสำนักงานใหญ่กิลด์นักผจญภัยเหรอ ถูกต้องเลย ตามที่คาดไว้ของโคซัง คุณเป็นคนฉลาดมาก มิเลียหยิบซองจดหมายสีขาวสองซองออกมาจากใต้โต๊ะต้อนรับแล้วยื่นให้เรา พวกเขาส่งถึงฉันและไอริสตามลำดับ ดูเหมือนนะว่ามีหลายสิ่งหลายอย่างเกิดขึ้นที่สำนักงานใหญ่ของกิลด์ ดังนั้นจึงต้องใช้เวลาสักพักในการติดต่อคุณ ฉันเสียใจ ฉันไม่ได้สนใจขนาดนั้น ฉันเปิดซองจดหมายและตรวจสอบเนื้อหา คำเชิญดังกล่าวรวมถึงวันพิธีมอบรางวัลซึ่งอยู่ห่างออกไปประมาณ1 เดือน ฉันเดาว่าพวกเขาต้องเตรียมการมากมาย สมาคมนักผจญภัยได้มอบหมายให้บริษัท Scarlet Trading จัดเตรียมการเดินทางไปยังเมืองหลวงและที่พัก กรุณาไปเยี่ยมชมพวกเขาที่สำนักงานบ่ายวันพรุ่งนี้ตามที่คุณสะดวก เมื่อฉันคิดถึง Scarlet Trading Company ฉันคิดถึงโครมซานประธานบริษัทการค้า เขาเป็นคนแรกที่ฉันพบเมื่อมายังโลกอื่นนี้ และตั้งแต่ฉันช่วยชีวิตเขาไว้ฉันก็สามารถรู้จักเขาได้ในทางใดทางหนึ่ง เราอาจจะเจอกันตอนไปออฟฟิศของบริษัทเทรดดิ้งนะ ขณะที่ฉันกำลังคิดเรื่องนี้อยู่ ไอริสก็พึมพำกับฉันจากด้านซ้าย ยังไงก็ตาม คุณจะทำอะไรมิเลีย คุณจะเข้าร่วมพิธีมอบรางวัลด้วยใช่ไหม ฉัน เป็นโอกาสที่ดีสำหรับโคซังและไอริสซังที่จะเฉิดฉาย และแน่นอนฉันจะไปที่นั่น อย่างไรก็ตามฉันมีธุรกิจกับสาขาต่างๆที่นี่และที่นั่นฉันคิดว่าเราจะได้พบกันที่สถานที่จัดงานในวันงาน ถ้าฉันมีเวลามากกว่านี้ฉันอยากจะพาคุณเที่ยวรอบๆเมืองหลวง มิเรียพูดอย่างเสียใจ ไม่ว่าในกรณีใดคุณสองคนควรสนุกกับการเดินทางให้เต็มที่ มีสถานที่ให้เยี่ยมชมมากมายตลอดทาง และรับรองว่าจะต้องสนุกแน่นอน ดังนั้นผมจึงได้รับคำเชิญจากสำนักงานใหญ่ของกิลด์แต่มีปัญหาใหญ่อย่างหนึ่ง เมืองหลวงอยู่ที่ไหน โชคดีที่ไอริสเป็นนักผจญภัยระดับ A ดังนั้นเธอจึงรู้ภูมิศาสตร์เป็นอย่างดี หลังจากที่เราออกจาก Adventurers Guild เราก็ไปทานอาหารเย็นที่ Silver Stag Pavilion และในขณะที่เรารออาหารมาถึงฉันขอให้เธอบอกฉันสั้นๆเกี่ยวกับที่ตั้งของเมืองหลวง พูดง่ายๆก็คือเมืองหลวงของราชวงศ์อยู่ไกลออกไปทางตะวันออกเฉียงเหนือของออเนนแต่ระหว่างทางมีทะเลดังนั้นคุณจะต้องมีเรือถ้าคุณต้องการไปในระยะทางที่สั้นที่สุด ไม่มีการเชื่อมต่อทางบกเหรอคุณต้องเดินไปรอบๆชายฝั่งในทิศทางทวนเข็มนาฬิกาดังนั้นจึงค่อนข้างเป็นทางอ้อม ในสถานการณ์เช่นนี้มันง่ายยกว่าที่จะอธิบายถ้าฉันมีแผนที่บริเวณที่กว้างกว่านี้ แต่ฉันทิ้งไว้ที่บ้านคุณอยากจะมาดูทีหลังไหม ตอนนี้ฉันควรทำอะไรดี ฉันกับไอริสมีข้อตกลงที่ดีแต่อย่างที่คาดไว้ฉันไม่แน่ใจว่าจะบุกเข้าไปในบ้านของหญิงสาวคนหนึ่งหรือไม่ ขณะที่ฉันกำลังไตร่ตรองเรื่องนี้ การสร้างแผนที่อัตโนมัติก็ถูกเปิดใช้งานโดยอัตโนมัติราวกับจะทำให้สิ่งต่างๆง่ายขึ้น หน้าต่างกึ่งโปร่งใสปรากฏขึ้นบนฝ่ามือของฉัน มีการวาดทวีปรูปจันเสี้ยวหนาทึบไว้บนนั้น ทิศทางเป็นทิศเหนือขึ้นไป อาราทักษะของโคมีประโยชน์จริงๆ มันเป็นแผนที่ของทวีปนี้ อูเน่อยู่ไหน เป็นส่วนด้านในของจุดใต้หากคุณไปทางตะวันออกเฉียงเหนือไปทางทะเลคุณจะพบเมืองท่าชื่อป้อมพอร์ต ไอริชชี้ไปที่แผนที่และตั้งชื่อเมือง ภายในจันเซียวคือทะเลฟอส มีเรือตรงไปยังเมืองหลวงจากฟอร์ตพอร์ตและเป็นเส้นทางที่ใช้บ่อยที่สุด ฉันเห็น จากแผนที่เห็นได้ชัดเจนแต่ถ้าคุณต้องการไปเมืองหลวงทางบกเท่านั้นคุณต้องไปตามชายฝั่งทวนเข็มนาฬิกา มันเป็นทางอ้อมครั้งใหญ่และการตัดสินใจที่สมเหตุสมผลก็คือการใช้เรือ ถ้าเราใช้เส้นทางที่สั้นที่สุด เราจะใช้เวลา 10 วันในการเดินทางจากออนเนนไปยังฟอร์ตพอร์ตและ 5 วันเพื่อข้ามทะเลฟอสนั่นคือการเดินทางทั้งหมด 15 วัน พิธีมอบรางวัลจะมีขึ้นกลางเดือนหน้า ถ้าฉันนับตั้งแต่วันนี้ฉันมีเวลาประมาณ 30 วันก่อนพิธีมอบรางวัล ดังนั้นหากฉันใช้เรือฉันจะสามารถไปถึงเมืองหลวงได้โดยมีเวลาเหลือ ตอนที่ฉันกำลังคิดอยู่อาหารก็เพิ่งนำเข้ามา ครั้งนี้ฉันสั่งไก่อูเนนเทริยากิ ซึ่งอร่อยเกินคาดเสียอีก หนังกรอบและเนื้อก็ชุ่มฉ่ำทุกครั้งที่ฉันกัดเข้าไปมันก็เต็มไปด้วยน้ำผลไม้ที่เต็มไปด้วยรสชาติ หลังจากทานอาหารเสร็จฉันก็เติมความสดชื่นด้วยเลมอนเชอร์เบตและออกจากร้านไปอย่างพึงพอใจ พรุ่งนี้คุณจะทำอะไรโค ฉันคิดว่าฉันจะไปที่บริษัทสคาเลตเทรดดิ้งในช่วงบ่ายตามที่มิเลียแนะนำ ขวา ตอนเช้าคุณว่างหรือเปล่า ใช่ ฉันไม่มีแผนใดๆในขณะนี้ จะไปเมืองใต้ดินเป็นอย่างไรบ้าง เราควรบอกเฮลเปอร์สลามดีกว่าว่าเรากำลังจะไปเมืองหลวงใช่ไหม ไปทางตะวันออกเฉียงใต้ของออเนน ลึกเข้าไปในป่าเชลโลมีเมืองใต้ดินโบราณที่ซ่อนอยู่ซึ่งมีสิ่งมีชีวิตวิเศษที่เรียกว่าเฮลเปอร์สลามอาศัยอยู่พวกเขาเป็นมิตรมากและเรียกฉันว่าอาจารย์ซังและชื่นชมฉันจากก้นบึ้งของหัวใจ ในระหว่างการต่อสู้กับมังกรดำฉันได้รับความช่วยเหลือมากมายจากเฮลเปอร์สลามคงจะเป็นการเนรคุณอย่างยิ่งหากข้าไปเมืองหลวงโดยไม่บอกพวกเขาเลย ฉันก็ว่าอย่างนั้น ฉันพยักหน้า ฉันเดาว่าพวกเราคงจะยุ่งอยู่กับการเตรียมการเดินทาง ดังนั้นฉันเดาว่าเราควรจะไปทักทายพวกสลามก่อนออกเดินทาง พรุ่งนี้เช้าไอริสกับฉันจะไปเยี่ยมชมเมืองใต้ดิน เราจะพบกันเวลา 9 นาฬิกาที่ล็อบบี้หลักของกิล หลังจากไปส่งไอริสที่บ้านตามปกติแล้วฉันก็กลับไปที่โรงแรมของฉัน ศาลาพระจันทร์อันเงียบสงบ ฉันอาบน้ำใส่ชุดนอนและนอนบนเตียง ฉันดูนาฬิกาบนผนังและพบว่าเป็นเวลาประมาณ 10 โมงเย็น ยังเร็วเกินไปที่จะเข้านอน พูดถึงเรื่องนั้น วันนี้ฉันได้วัสดุใหม่ ฉันสงสัยว่าฉันสามารถใช้เห็ดบินเพื่อสร้างสิ่งของบางอย่างได้หรือไม่ และแล้วเหมือนกับว่าสอดคล้องกับความคิดของฉัน สูตรใหม่ก็ผุดขึ้นมาในหัวของฉัน เห็ดบิน x1 บวกเห็ดเปียก x1 เท่ากับยาพิษบิน x5 ยาบิน ยาจะบินหรือจะเป็นยาที่ทำให้คุณบินได้เมื่อคุณดื่มมัน สำหรับตอนนี้เรามาลองใช้ Creation กันดีกว่า เพิ่ม Flying Potion ในรายการ Item Box แล้ว Flying Potion ยาบินคุณภาพสูงที่ปรุงโดยนักสมุนไพรผู้ชำนาญ ดื่มแล้วคุณจะได้รับพลังแห่งลม ให้คุณบินได้อย่างอิสระเป็นเวลา 30 นาที เอฟเฟกต์พรแห่งสายลม S บวก เห็นได้ชัดว่าถ้าคุณดื่ม Flying Potion คุณจะสามารถบินได้ ฟังดูน่าสนใจมาก ฉันจะทำการทดลองบางอย่างในภายหลัง นอกจากนี้ดูเหมือนว่าประสบการณ์ทักษะของฉันจะข้ามเส้นที่กำหนดหลังจากทำตามสูตรนี้ และระดับการสร้างของฉันก็เพิ่มขึ้นจาก 14 เป็น 15 จึงมีสูตรใหม่ผุดขึ้นมาในใจ ศพมังกรดำ X1 แหวนมังกรจักรพรรดิเพลิง X1 ฉันมีทักษะที่เรียกว่า Collection อัตโนมัติ และเมื่อฉันฆ่าสัตว์ประหลาด ศพจะถูกเก็บไว้ใน Item Box ของฉันโดยอัตโนมัติมันก็เหมือนกันสำหรับมังกรดำ อย่างไรก็ตามมอนสเตอร์ปกติจะแสดงในรูปแบบของศพของ X และจะถูกแยกออกเป็นกรงเล็บและขนโดย แยกส่วนก่อนที่จะนำไปใช้สำหรับการสร้าง มังกรดำเป็นข้อยกเว้นในหลาย ๆ ด้าน มันไม่ได้เป็นเพียงส่วนหนึ่งของศพ แต่เป็นศพที่สมบูรณ์และมันสามารถใช้สำหรับการสร้าง โดยไม่ต้องแยกส่วน ฉันสงสัยว่าเป็นเพราะภัยพิบัติคือการดำรงอยู่นอกขอบเขตของสัตว์ประหลาดหรือเปล่า การรักษาจึงเป็นเรื่องพิเศษเช่นกัน นอกจากนี้ฉันสงสัยว่าทำไมจึงถูกเรียกว่าแหวนแห่งมังกรจักรพรรดิเพลิง แทนที่จะเป็นแหวนแห่งมังกรดำ อาจมีอีกชื่อหนึ่งของมังกรดำมังกรจักรพรรดิเพลิง อย่างไรก็ตามมาลองใช้ Creation กันดีกว่า Ring of the Flame Emperor Dragon แหวนที่บรรจุพลังของมังกรจักรพรรดิเพลิง ผู้สวมใส่จะได้รับทักษะเวทมนต์เปลวไฟในระดับสูงสุด โคโคซากะสามารถติดตั้งได้เท่านั้น เอฟเฟกต์ EX ผู้สืบทอดจักรพรรดิเพลิงเพลิงอุปกรณ์พิเศษ A บวก ฉันหยิบแหวนมังกรจักรพรรดิเพลิงออกมาจาก Item Box ทันที แหวนมีอัญมณีสีแดงขนาดใหญ่ติดอยู่ และน่าแปลกที่เปลวไฟลุกโชนอยู่ในอัญมณี เมื่อฉันสวมแหวนบนนิ้วกลางของมือซ้าย Full Assist จะเปิดใช้งานโดยอัตโนมัติ เป็นทักษะที่ช่วยสนับสนุนชีวิตของฉันในอีกโลกหนึ่งได้อย่างเต็มที่ มันมีเอฟเฟกต์ที่หลากหลายหนึ่งในนั้นคือการอธิบายสิ่งต่างๆในใจของฉันในรูปแบบของข้อความระบบ EX ผู้สืบทอดของจักรพรรดิเพลิงถูกเปิดใช้งานแล้ว เพิ่ม Flame Emperor ให้กับทักษะของโคกูซาก้า เห็นได้ชัดว่าจำนวนทักษะของฉันเพิ่มขึ้น ผลกระทบของ Full Assist การติดตั้งความรู้ความเร็วสูงเริ่มต้นขึ้นและข้อมูลที่เกี่ยวข้องกับ Flame Emperor ก็หลั่งไหลเข้ามาราวกับน้ำท่วม บางทีอาจเป็นเพราะข้อมูลปริมาณมหาศาล การมองเห็นของฉันก็ว่างเปล่าไปชั่วขณะหนึ่ง ฉันเห็น ฉันพึมพำพร้อมกับหายใจเข้าลึกๆ ฉันเข้าใจสาระสำคัญของมันแล้ว มาหาความรู้นอกเรื่องกันเถอะ เวทมนต์มีอยู่ในโลกนี้แต่ทุกคนไม่สามารถใช้มันได้มันต้องใช้ทักษะเช่นเวทไฟและเวทแสง และ Flame Emperor เป็นทักษะเวทมนต์ไฟระดับสูงสุด และจะมีผลเมื่อคุณสวมแหวนมังกรจักรพรรดิเพลิงเท่านั้น สำหรับวิธีใช้เวทมนต์ดูเหมือนว่านักเวทธรรมดาจำเป็นต้องท่องคาถาต่างๆ และทำพิธีกรรมที่ซับซ้อน แต่ในกรณีของฉัน Full Assist ช่วยฉันดังนั้นสิ่งที่ฉันต้องทำคือพูดชื่อเวทมนต์เพื่อเปิดใช้งาน การควบคุมโดยละเอียดจะดำเนินการโดยอัตโนมัติ แต่ฉันยังสามารถระบุเป้าหมายและปรับกำลังด้วยการป้อนข้อมูลด้วยเสียงได้ ฉันเดาว่านั่นคือส่วนสำคัญโดยรวมของมัน เวทมนต์เดียวที่ฉันสามารถใช้ได้ในขณะนี้คือ Fire Arrow ซึ่งเป็นเวทมนต์โจมตีที่ส่งลูกศรเพลิง มันถูกจัดว่าเป็นเวทมนต์ไฟรูปแบบหนึ่งที่พื้นฐานที่สุด แต่ขึ้นอยู่กับปริมาณพลังเวทมนต์ของนักเวท ว่ากันว่าสามารถกวาดล้างเมืองทั้งเมืองได้ ดี น่าเสียดายที่ตอนนี้ฉันต้องนอนแบบนี้เพราะว่าฉันสามารถใช้เวทมนต์ได้ ฉันกำลังคิดถึงผลของยาบินที่ฉันเพิ่งสร้างขึ้น ดังนั้นไปเดินเล่นกันดีกว่า ความอยากรู้อยากเห็นที่ผุดขึ้นมาในตัวฉันทำให้ความง่วงของฉันหายไปอย่างสิ้นเชิง ฉันรู้สึกอ่อนเยาว์ลงเรื่อยๆนับตั้งแต่ฉันมายังโลกอื่นนี้